ที่เราใช้การมุงหลังคาของ SCG คือคุณภาพของตัวสินค้าแล้วก็ทีมงาน ตอนนี้ 100% เลยใช้ของ SCG ก็ทำให้การออกแบบของเราสวยงามขึ้น แล้วก็ขายงานได้ง่ายขึ้นนะคะเป็นบริการที่มีคุณภาพ ทีมงานก็มีความเชี่ยวชาญ สวัสดีค่ะ วาสนาวุฒิค่ะ บ้านรักลำปางค่ะ ทำธุรกิจเกี่ยวกับการออกแบบรับสร้างบ้าน Built-in บ้านที่เราสร้างมีตั้งแต่ 2 ล้านขึ้นไปถึง 20 กว่าล้านค่ะ เราสร้างบ้านเหมือนกับบ้านของตัวเองนะคะ ด้วยความซื่อสัตย์แล้วก็ซื่อตรงค่ะ ที่เราใช้การมุงหลังคาของ SCG คือคุณภาพของตัวสินค้าแล้วก็ทีมงาน มุงได้ไวเสร็จตามเวลาที่เรากำหนด ตั้งแต่แรกเริ่มเลยคือก็ให้คำปรึกษาดีค่ะ ทีมงานก็จะมีการออกแบบประเมินราคาให้เราก่อนให้เราตัดสินใจ ถ้าเราใช้ช่างทั่วไปก็จะไม่มีแบบนี้ เราจะไม่สามารถเทียบราคาได้เลย ตอนนี้ 100% เลยใช้ของ SCG ซึ่งสามารถมุงหลังคาในรูปแบบที่ยากๆ SCG ก็สามารถตอบโจทย์การมุงให้เราได้ ก็ทำให้การออกแบบของเราสวยงามขึ้น แล้วก็ขายงานได้ง่ายขึ้นนะคะ ในนามของบริษัทเนี่ยค่ะ ถ้าเราใช้ SCG นะคะ ลูกค้าเชื่อถืออยู่แล้ว อยากให้บริษัทต่างๆเนี่ยเรามาใช้บริการของ SCG ดู เป็นบริการที่มีคุณภาพ ทีมงานก็มีความเชี่ยวชาญ แล้วก็เวลาทำงานเนี่ยค่อนข้างเร็วจบงานได้ไวค่ะ
SCG Passion for Better.